สวัสดีค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง เจ้านายป้าเดือนเลี้ยงไก่ เพิ่นเลี้ยงไก่มีห้าตัวไข่อยู่บ่เซาจักเที่ยเบิ่งแหน่ เพิ่นเลี้ยงไก่ เบิ่งเขาเขี่ยกินหัวอาหาร อันนี้ไก่เด้อพี่น้อง ไก่พันธุ์ไข่ ห้าตัว เพิ่นเลี้ยงใส่กรงอย่างดี มีเฟียงให้นั่นนำ นี่เขากินหัวอาหารเบิ่งพี่น้อง เพิ่นเจ็บไข่ไปแล้วล่ะ เพิ่นเจ็บไข่ไปแล้ว อันนี้หม้องให้เขาไข่เนาะ เลี้ยงส่ำนี้ก็ได้กินเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่ นี่เลี้ยงเขาขังไว้ส่ำนี้เขาก็ได้กินเบิ่ง อืม นี่ไก่พันธุ์ไข่เด้อพี่น้อง ห้าตัว ได้กินไข่คุมื้อคุมื้อ อืม อันส่ำนี้ก็ได้กินไข่เฮ็ดกรงส่ำนี้เบิ่งแหน่ เพิ่นเฮ็ดกรงแล้วก็เฮ็ดอั่นสังกะสีพร้อมเรียบร้อยเบิ่งพี่น้อง นี่คือกรงไก่เนาะค่ะเนาะ เขาเฮ็ดดีดีเบิ่งแหน่ ถ่ายกรงไก่ให้เบิ่ง สิได้เฮ็ดเป็นตัวอย่างยามนั้นเราเอาไปเลี้ยงบ้านเราก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดกรงไก่ดีดี นี่ เฮ็ดหลังคาพร้อม ฝนตกก็บ่เป็นหยัง เบิ่งกรงไก่ ไก่เลี้ยง อืม พี่น้อง ไก่ เลี้ยงอยู่บ้านเราเนาะ ก็เลี้ยงบ้านเราก็ไปเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ เฮ็ดกรงอย่างแน่นหนาถาวรเลยเขาออกบ่ได้ แล้วก็มีอั่น อันนั้นนำ มีประตูเข้าออกเรียบร้อย อือ ประตูให้เขานั่น ยามนั้นเวลาเราก็เปิดให้อาหารเขาเนาะ เขาก็เข้ามากิน นี่เฮ็ดหม้องอั่นให้เขางอยนำ เฮ็ดหม้องให้เขางอยนำพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอย่างดี อันนี้คือกรงไก่ กรงไก่เนาะค่ะเนาะ คันเราไปบ้านเราก็เฮ็ดแบบนี้ เลี้ยงแบบจั่งซี้ก็ได้เนาะพี่น้อง เอาไว้ท่ากิน สับอิหยังให้เขากิน โอ้ คือดีแท้พี่น้องเอ้ย อันมีล้อเลียนนำเดะเบิ่งแหน่ เราสิย้ายไปทางใดก็ได้ เบิ่งกรงไก่มีล้อเลียนนำดีดี เราสิยู้ไปทางใดก็ได้เนาะ เบิ่งแหน่ ย้ายเขาไปได้ง่าย เขาเฮ็ดล้อเลียนอย่างดี โอ้ คือดีแท้ออกแบบได้ดีให้ อันนี้กรงไก่สมัยใหม่ตั่วนี้ มีล้อเลียนนำ บ่ได้ยาก ว่าตั้งแต่เฮ็ดลานปูนเราเข็นไปอยู่หม้องใดก็ได้เนาะพี่น้องเบิ่งแหน่ มีล้อเลียนนำ อันนี้กรงไก่ อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดเบิ่ง ยู้ไปทางใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดเด้อพี่น้องมาเบิ่งคลิปป้าเดือนก็ไปเฮ็ดคือเพิ่นเด้อ อันนี้ก็สิอั่นจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ เอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ